อาชีพเกษตรกรกับประเทศไทยเนี่ย มันกำลังค่อยๆหายไป เจเนอเรชันใหม่ๆคนใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมองว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยเหนื่อยไม่คุ้มได้เงินน้อยซึ่งต้องบอกว่าจริง เริ่มต้นจากตัวเองนะครับคือต้องบอกว่าเคยมีประสบการณ์ในการขายเครื่องจักรการเกษตรมาก่อนแล้วก็มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะก็ต้องบอกว่าเป็นประเทศเพื่อนบ้านนี่แหละ แล้วก็ไปพบเจอเป็นขบวนรถเกี่ยวข้าวนะครับก็เรียงกันริมถนนนะสิบยี่สิบคันนะครับก็ลงไปถามนะครับลงไปคุยกับคนขับรถถามว่ามาทำอะไรมาจากไหน ก็ได้รับคำตอบว่าเขามาเพื่อเกี่ยวข้าวนะครับแต่ว่า ระยะทางที่เขาเดินทางมาเนี่ยหลายร้อยโลครับสาม สองสามร้อยกิโลเมตรเพื่อที่จะมาเกี่ยวข้าวที่นี่เราก็มีความสงสัยว่าเดินทางมาเพื่อ สองสามร้อย โลเพื่อเกี่ยวข้าวตรงนี้นะ คุ้มหรอเขาบอกว่าเขาคุ้มเขามาทุกปี ได้อย่างน้อยๆคันละ สองสามร้อย ไร่ เป็นอย่างต่ำบางคันบางปีก็ได้เกือบพันไร่ต่อคัน เราก็มองว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ เอา statement เดียวกันปัญหาชุดเดียวกันลองมาดูกับพฤติกรรมของเกษตรกรในบ้านเราปรากฏว่าใกล้เคียงกัน ก็มีรถเกี่ยวจากทางภาคกลางวิ่งข้ามไปเกี่ยวที่ภาคอีสานนะเพราะภาคอีสานเกี่ยวข้าวนาปี เขาไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อรถเกี่ยวเป็นของตัวเองได้ทุกคนเพราะว่าปลูกข้าวปีละครั้งบางที่ก็อาจจะปลูกนาปังได้บ้างแต่ก็น้อยมากมันก็เลยเขาเขาก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องซื้อรถเกี่ยวคันละเป็นล้าน บางคันนี่ราคาเทียบเท่ารถเบนซ์หนึ่งคันเลยเนี่ยเพื่อมาเกี่ยวข้าวปีละครั้งเขาก็ใช้วิธีจ้างเอาพอจ้างเอาก็ เริ่มเหมือนประมาณว่ามองภาพเหมือนกรุงเทพตอน ฝนตกจะเรียกแท็กซี่ยากก็จะประมาณนั้นเราพยายามที่จะเป็นตัวกลางในช่วยการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นทั้งเกษตรกรเองหรือทั้งผู้ คนขับที่เป็นผู้ให้บริการ รวมๆกันทั้งสองทั้งสองฝั่งนะครับรวมๆประมาณเกือบเกือบ หมื่นห้าพัน รายเราพยายามขยายนะครับขยายผลอยู่ก็คือตอนนี้เราเริ่ม tackle ไปที่รถเกี่ยวข้าวก่อนเพราะว่าเกี่ยวข้าวเนี่ยเราเห็นปัญหาชัดเจนมากก็จะเริ่มขยายไปที่เครื่องจักรเกษตรอื่นๆในขั้นตอนการเตรียมดินการดูแลปรับปรุงพืชการพ่นปุ๋ยการพ่นยาฆ่าแมลงนะครับแล้วก็ถึงการเกี่ยวข้าวและหลังการเก็บเกี่ยวข้าว คือตอนนี้ในแพลตฟอร์มเรามีดูแลครบทั้ง stage ในมุมการทำงานก็จะมีปัญหาเรื่องการประชุมการติดตามงานนะครับก็จะต้องเป็นรีโมท เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะใช้วิธีการประชุมออนไลน์บ้างคุยบ้าง การจัดกิจกรรมเพื่อโปรโมตตัวหรือให้ความรู้เรื่องตัวแพลตฟอร์มเนี่ยก็จะจัดได้ยากเพราะว่า โอเคทางภาครัฐเขาก็ไม่ให้ให้รวมกลุ่มคนเยอะๆนะครับแล้วด้วยความที่ว่ากลุ่ม user เราเองเนี่ยเป็นเกษตรกร การโฆษณาผ่าน Facebook หรือผ่านอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวทางเว็บไซต์เนี่ยมันทำได้ยากเขาอาจจะอ่านแล้วไม่เข้าใจไม่เห็นภาพเราต้องใช้การจัดกิจกรรมแบบประชุมประชุมกลุ่มย่อยหรือเรียกเขาเข้ามาฟังสาธิตการใช้งานให้ดูก็จะสามารถจัดได้ยากขึ้นนะผมก็จะเป็นปัญหาในการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรกับประเทศไทยเนี่ย มันกำลังค่อยๆหายไป เจเนอเรชันใหม่ๆคนใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมองว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยเหนื่อยไม่คุ้มได้เงินน้อยซึ่งต้องบอกว่าจริงเราไม่เถียงตรงจุดนั้นเลยเพียงแต่ว่าถ้าอาชีพนี้หายไป ในประเทศไทยผมว่าลำบาก งั้นทำยังไงให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเขาอยากจะ สามารถทำอาชีพนี้ได้อยู่และประกอบอาชีพอื่นตามไปด้วยงั้นการลงไปทำนาในสมัยใหม่เนี่ยมันไม่ใช่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแล้วมันสามารถ ทำเป็นโทรศัพท์มือถือผ่าน mobile application ได้มีแอปพลิเคชันอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยเข้ามา ให้คนรุ่นใหม่ทำกิจกรรมทางการเกษตรได้ง่ายขึ้นเรารู้สึกว่าเราภูมิใจถ้าเราจะช่วยเป็นอีก หมุดหนึ่งเป็นอีกจิ๊กซอว์หนึ่งช่วยคนรุ่นใหม่เนี่ยเขายังคงทำอาชีพนี้อยู่ครับไม่รู้ว่าจะเป็นกำลังใจหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่า เหนื่อยนะครับแต่ว่าถ้าถ้าทำในสิ่งที่คุณเชื่อแล้วสุดท้ายมันจะ มันจะภูมิใจมันจะหายเหนื่อยมันจะรู้สึกว่าคุณมีเป้าหมายที่ว่าคุณทำลงไปคุณทำไปเพื่ออะไร